พระสมเด็จวัดระฆัง ถ้าเราจะดูให้แท้แบบที่เนื้อพระแท้ควรจะเป็น ต้องดูความเก่าความแห้งขององค์พระ เป็นอันดับหนึ่ง เพราะทำให้การดูพระเก่าเนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่า การดูพิมพ์ ถ้าเนื้อพระเก่าตามยุคแบบที่เขาเล่น ส่วนใหญ่พระจะถูกพิมพ์ ถ้าผิดพิมพ์นั้นหรือมันคนละพิมพ์กันเลย อันนั้นก็ต้องไปวิเคราะห์กันอยู่ดี ว่าพระองค์นั้น สร้างเมื่อประมาณเท่าไหร่ แล้วสร้างแล้วพิมพ์นี้เป็นพิมพ์อะไร ไม่ใช่ว่าผิดพิมพ์คือผิดพิมพ์แล้วเก๊ไม่ใช่ ในปัจจุบันเรามีให้เห็นในการดูพิมพ์ต่างๆนะมากมายความรู้ต่างๆที่ออกมาเผยแผ่กัน ถูกก็ดีผิดก็ดี เป็นวิเคราะห์เป็นวิทยาทานได้ คนไหนที่เล่นพระสมเด็จ แนะนำให้ศึกษาและมองมุมให้กว้างๆ เปิดใจให้กว้างมากกว่าใช้เงินตาเป็นตัวกำหนด พระองค์นั้น